สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะครับ มีวิวเขาสวยๆล้อมรอบนะครับ บรรยากาศดีมาก อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีเนื้อที่ทำเอกสารทั้งหมด 2 ไร่พอดี ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ ราคาขายไร่ละ 3 ล้านบาท ส่วนราคาท่านสามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงนะครับ คือที่ดินแปลงนี้นะครับ มีเนื้อที่ 2 ไร่พอดี รูปแปลงสวยนะครับ เป็นรูปแปลงเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวพุ่มไม้ แนวต้นไม้เล็กๆนะครับ เป็นแนวเรียงกันอยู่เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของแปลงที่ดิน ก็จะเป็นแนวต้นไม้ ยาวเลยนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะครับ แยกมาจากถนนสี่เลน ถนนบายพาสสุพรรณิกาเข้ามาก็ประมาณ 6 กิโลนะครับ อยู่ไม่ไกลจาก ถนน ลาดยางนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินก็ติดถนนสาธารณะนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบอยู่หน้าแปลง เป็นแปลงที่ดินที่สวยนะครับ แล้วที่ดินก็ถมแล้วนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่สวยที่ดินก็ถมเรียบร้อย ทั้งหมดเต็มพื้นที่นะครับ ท่านสามารถที่จะมาปลูกบ้าน ปลูกสิ่งปลูกสร้างทำรีสอร์ททำบ้านพักตากอากาศได้เลยนะครับ อยู่ไม่ไกลจากอ่างเก็บน้ำห้วยปือนะครับ ประมาณ 8.9 กิโล สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกนางรองสาลิกา วังตะไคร้เขื่อนขุนด่านปราการชล ก็เพียงแค่ 20 กิโลเท่านั้นเองนะครับโรงพยาบาลจังหวัดนครนายก 9 กิโล จังหวัดนครนายก 8 กิโลนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครเริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ 80 กิโลนะครับ วัดหลวงพ่อปากแดงนะครับ 4 กิโล แมคโคร 6 กิโลนะครับ รอบๆแปลงที่ดินของเราก็จะมีบ้านเพื่อนบ้าน มีรีสอร์ท มีบ้านพักตากอากาศ ของเพื่อนบ้านที่จากกรุงเทพมา ปลูกสร้างอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติบรรยากาศดีล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ เราจะเดินไปด้านหน้า ของแปลงที่ดินนะครับ ติดถนนสาธารณะนะครับ ตอนนี้เป็นถนนหินคลุกอยู่ ตอนนี้ก็ยกให้เป็นสาธารณะเป็นถนนของอบต.เรียบร้อยนะครับ ต่อไปในอนาคตถนนเส้นนี้ก็จะเป็น ถนนลาดยางหรือถนนคอนกรีตนะครับ น้ำประปาก็อยู่ตรงหน้าแปลงเลยนะครับ ไฟฟ้าครบ บ้านพักตากอากาศของเพื่อนบ้านของเราสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะ ที่ดินแปลงนี้สวยงามเลยนะครับ เข้าออกได้2เส้นทาง ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุด สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ